ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตอมรถไถนะครับ เอ้ามาในกะ มางานม้างป่าคือเก่านะครับ โอ้ เปลี่ยนไปแล้วพี่น้องป่าก็ได้สโลเหลืองได้เฮ็ด รถไถเฮ็ดบ่ได้ครับมีแต่มีแต่ลมนะครับสโลเหลืองรับจบครับ น้ำบอกเป็ดเป็ดสโลเหลืองเฮ็ดได้เสยครับรถไถเฮ็ดบ่ได้ครับผม มีแต่รถไถนี่เฮ็ดบ่แล้วนะครับผม แต่ก็เฮ็ดนำกันล่ะครับซอยแม็คโครนะครับผม เพราะว่ามันเป็นน้ำน้ำค่ำนะครับแถวนี้ก็ล่มเด้พี่น้อง รถไถนี่เฮ็ดได้แต่ม่วนโน่นมันครับ นี่โซเฟอร์หลายครับโซเฟอร์หลายมื้อนี้ <laughs> ครับบ่มีแม็คโครนี่โอ้ยเรียบร้อยครับ บ่ได้เงินเพิ่นดอกคือ หากไม้อาจสิหลายแหน่นะครับกกไม้นี่มันแม่นเอาลงเบิดซุต้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปส้มสโลเหลืองนำเอาเบิ่งรถไถแล้วกันครับ เออ สะโพนครับสะโพน ลมขนาดครับมื้อนี้ก็ติดลมสองเทื่อ ใครแต่ว่ามีสโลเหลืองแหละครับ ฮะ ถ้าถ้าบ่เอาแมคโครเขามาเฮ็ดนี่ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดง่ายนะครับจักยามใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องได้เอาแมคโครเขามาเฮ็ดนะครับ จั่งสิได้เงินเพิ่นตั่วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วพู้นบ่จักครับจั่งสิเฮ็ดได้มันเป็นน้ำคำครับ ถ้าตอนรถบ่ย่ำมันก็บ่มีน้ำเลยพี่น้องพอเอารถย่ำสองสามรอบนี่น้ำออกเลยครับลมเลยนะ นี่ก็สิไถบ่ทันได้นะครับผม ก็สิได้แต่ม้างกกไม้ไว้นะครับก็สิสะโพนสะหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้ยเข้าดีหลายครับสมซาสมลืออีหลีไคแฮงหลีนี่ ถ้าผมซื้อผมก็จักสิซื้อยี่ห้อใดครับถ้าซื้อใหม่น่าจะซื้อไคแฮงหลีนะครับ ตัวนี้น่าจะ ถ้าบ่มีแนวผิดพลาดน่าจะไปอยู่อำเภอโพนทองร้อยเอ็ดนะครับผม เพิ่นโทรมาเมื่อเช้าพอดีนะครับผม ใบใหม่ลูกปืนแน่นนะครับ ครบๆพี่น้องงามๆนะครับ เพิ่นว่าให้เอาไปส่งมื้ออื่นนะครับถ้าบ่มีแนวผิดพลาด หรือผู้ใดอยากได้หางอื่นก็บอกได้นะครับพอดีผมสิลงไปกรุงเทพนะครับ อ้าวมาแล้ว โอ้ยังแห้งคือเก่าอยู่ว่ะพี่น้อง โอ้ เฮ็ดดี รถสมหางน้ำเงินครับ <laughs> หางเจ้าของขายแล้ว ขายไปเล่าย้วยๆแหละครับผม ภาคกลางครับ ไล่ตั้งแต่อำนาจยโสร้อยเอ็ด สารคาม ไปส่งได้เบิดนะครับผู้ใดเสียวหางมืออื่น พอดีผมจะลงไปกรุงเทพนะครับถ้ามีผู้ใด ต้องการหางหกหางเจ็ดมีนะครับ ส่งได้ครับมืออื่น เพราะว่าจะลงไปกรุงเทพนะครับก็จะเอาหางตัวนี้ใส่รถไปนำนะครับ <coughs> เออ เออ ล้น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 ครับล้นล้น หากไม่ร้ายครับอยากดันยากจักหน่อย โอ้ยรวมลมขนาดครับผม อ๋อคลิปนี้เบิ้ง รถไถเจอกันครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาเบิ้งแมคโครนะครับผม โอ้ โอ้ ได้การครับได้การ โซเฟอร์นี่ร้ายครับมื้อนี้ แถวนี้ลมเบิดนะครับ จักลมบ่ลมแล้วจนเป็นน้ำพี่น้องเห็นบ่ครับ น้ำออกนะครับ แมคโครจัดการเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> พื้นที่สามไร่นะครับ โอ้ มีโซเฟอร์เนี่ยนี่ก็ แจ๋วเลยแหละครับพี่น้อง มีโซเฟอร์แบบนี้แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย มองได้แม่รถไถไปบ่ได้แมคโครย่างด้วยด้วยเลยเด้อพี่น้อง เอ้ยดีขนาดครับ ถ้ามีบ่มีแมคโครนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่แล้วครับ เฮ็ดบ่ได้เลยล่ะครับพี่น้อง เที่ยวมาจนทางเป็นโศกก็บ่แล้วครับผม ก็เลยตัดปัญหาก็เลยเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับ ก็ปันให้เพิ่นนำเจ้าของเอานำนะครับ ได้น้อยใครก็บ่ได้พี่น้องหน้าฝนแห่งหาเงินยากนะครับผม <laughs> น้อยก็ต้องไปครับ โอ้ บวชยังกระสึกบ่ผู้ขับก็ได้ แมคโครเล่นต้นไม้ขนาดครับ ต้นไม้ว่าแม่นเอาออกเกือบเบิดทุกต้นพุ่นละพี่น้อง เออ ตัวนี้รับไถให้นำนะครับแต่ว่าไถบ่ทันได้พี่น้อง แมคโครกำลังเฮ็ดแล้วเบิดแล้วครับเพิ่นก็สิต้อมไม้นะครับบัด สิเริ่มต้อมไม้นะครับ โซครับ อาจจะมีเจ้าของแล้วนะครับตัวนี้ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนะครับก็ตกลงปลงใจกันอย่างดีนะครับเพิ่นว่าให้เอาไปส่งมื้ออื่นนะครับ อยู่อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพอดีผมก็สิไปกรุงเทพพอดีนะครับ ก็ทางผ่านก็เลย สิได้เอาไปส่งเพิ่นนำนะครับผม โอ้แมคโครสิเล่นกกบกใหญ่ล่ะครับ ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ